สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม ใบ้คำหรือใบ้แดกกติกาเป็นไง
กติกามีอยู่ว่าใบคำมาสี่คำ จับเวลาห้าที ใครทำเวลาน้อยสุดอะชนะไปเลย
โดยที่หนูไอนะครับจะเป็นคนคิดคำมาให้พวกเราทายกัน พวกเราก็จะแบ่งทีมกันทีมละสองคน
เราจะมาจับทีมกันนะครับ ด้วยการกำแบครับกำแบกำแบกำแบ
อ้าวคุณชนะ
กำแบ
อ้าว
แบ่งทีมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะมาปล่อยฉุบว่าใครได้เริ่มเล่นก่อนครับ
เอากูไม่ลงหรอกวิ่งก่อน
ไอ้หนูไอก่อนเล่นก่อนครับ
มา
ใบคำทูนะมึงไม่ต้องกลัวหรอก
หนึ่งสองสามเริ่มเริ่มเอาดิ
ไปเร็วๆดิ
แมลงตรงข้ามกับตอนเช้า เอาของแมลงก่อนแมลง
นะ
แมลงไปเลยบ้างเอาแมลง
แมงวัน
อื้อหือกูคงไม่บอกตรงๆขนาดนั้นหรอกมั้งแมลงอะแมลง
โต๊ะข้าวตอนเช้าเหรอ
มีปีก
พี่ก็แมลงไง
โอ้โห ไอ้กอนโอ้โหทีแรกมันเป็นหนอนสักพักมันเป็นตัวอะไร เป็นหนอนเสร็จปุ๊บกลายเป็นดักแด้
เออ
เออ ต่อจากดักแด้เป็นตัวอะไร
ผีเสื้อ
เออเป็นตรงข้ามผีเสื้อ
เอ้ย
ยังยัง
ตรงยังยังตรงข้ามกับกลาง
เฮ้ย
ตรงข้ามกับตอนเช้า
อ้าว ส่งข้าวตอนเช้า
เออ
กลางคืน
เออ รวมรวมรวมคำรวมคำ
ยกเลิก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 ข้างหน้า
กลางคืนผีเสื้อ กลางคืนผีเสื้อ
โอ้มึงจะถูกอยู่แล้วเนี่ย
ผีเสื้อขึ้น
เออนั่นแหละเหนื่อยใจจริง
เอาใบเร็ว
เดี๋ยวมึงมึงอึ้งมึงกูอะไรแรกๆมึงงงมึงอะ
เย้ไปเหรอวะ
โอ้โหบอกไปไงกันด้วย
ที่ขายที่ขายร้านส้มที่ขายกับร้านส้มตำอ่ะ
เอาเหรอ
มันเหนียว
ไม่ใช่เผ็ดเหมือนกัน แต่เป็นไม่ใช่ประเภทแบบส้มตำ
โอ้โหกูแดกเผ็ดด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในอเวนเจอร์อะ
เออ
ตัวที่หดตัว
Ant-Man
สไทย
มด
มด
มดคันไฟ
มดสี สี สีเนี้ยสีเนี้ยสีเนี้ย
มดแดง มดแดง
เออ
มดแดงขี้เหรอวะมีอะ
ไก่ออกอะไร
ไข่
เออไอ้เหี้ยคำหน้ากูใบไงวะ
ไข่มดแดง
เออมันใช่อ่ะ
รังไข่มดแดง
ไม่ใช่ละเป็นเมนูเผ็ดเผ็ด
กูไม่กินเผ็ด
เวลามันจะเปรี้ยวอ่ะ
อะไรวะ
เผ็ดเปรี้ยวอะ
หายแล้วไม่เคยแดกด้วยกู
อะอะไรไข่มดแดง
มดแดงไข่มดแดง
เป็นเมนูอาหารเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โห กูไม่เคยกินนี่
มึงเคย แต่มึงไม่รู้
โอ้โห ผัด ไม่ผัดแน่ๆ
ไข่ไข่มดแดงทำอะไรได้บ้าง
น่านาทีครับหน้าต้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้ม
แกง
ไม่ใช่
ผัด
ไม่ใช่
อะไรวะ
เอาแม่งทุกเมนูอะมึงอะ
หมกหมก
ไม่หมก
ไม่หมกด้วย แม่งโคตรยากเลย อะไรวะ
ไปทางไหนดีวะไอ้เหี้ยคำแรกเนี่ย
เดี๋ยวไอ้กูไม่แดกเผ็ดด้วยสรรหาคำอะไรมาเลยฮะ
หนูไอชอบกิน ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อ่องโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
ใกล้แล้ว
มันเผ็ดอ่ะ มันเปรี้ยวอ่ะ
อ่องก็ไม่ใช่ อะไรวะ
ใส่ใส่ของรวมๆกันนะบีบมะนาว ใส่พริก ใส่น้ำปลา
รวม มิตรหึอะไรวะ
รสชาติจะเปรี้ยวเผ็ด
ยำ
เนาะเออ
ยำรังไข่มดแดง ยำรังไข่มดแดง
ไม่มีลัง
ยำไข่มดแดง
เออ
โคตรยากเลย เอานะ
เออถังคก
แอปแอร์ครับคนจังหวัดอะไรวะ
ตุ๊กแก
เออ มีเขาวัตตุยานพาหนะ
รถตุ๊กตุ๊กเฮ้ยเฮ้ย
ยำรังไข่มดแดง
โอ้โหที่มึงชอบกินน่ะ เป็นสีส้ม
น้ำส้มชานม
ไม่ใช่ เป็น มันอยู่ในดินน่ะ
แครอท
เออ เล็กเล็ก
เล็ก
เล็กอะเล็กอีกเขาเรียกอีก เล็ก
ๆ เล็ก ใหญ่
เขาเขาเรียกอย่าง เขาว่าเล็กเนี่ยเขาเรียกอีกแบบว่าไง
เล็ก โอ้
เนี่ย
นิด โอ้
ไม่นิด
อะไรวะ
แครอท
แครอทแค่แครอทจิ๋ว
เออ
กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มพี่เบลใช้เวลาไป 5 นาที 27 วินาทีนะคะ ต่อไปเป็นกลุ่มที่สอง
แรง
ยังเริ่มยังพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังไม่มีเสียงตอบรับด้วย พร้อมยัง
มึงสองคนเนี่ยพร้อมแล้วเออ
เอาเสมอเอาเสมอ
เอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
อืม
กูพูดเลย พวกมึงอะสิบนาทีกว่า
เออลูกกบ ลูกกบ
ดูก่อน
ลูกกบ ลูกกบ ใส่ใบตอง
หมก
เออมีหมก มีหมก หมกลูกกบ ลูกกบเล็กๆ ลูกกบ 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 ลูกกบอะตัวเล็กๆตัวเล็กๆ
คิดก่อนเลยเขาเรียกว่าอะไรวะ
มันจะไปยากเลยวะ ลูกออสไง
อื
ก็ลูกอ่อนเนี่ย
ม ลูกออสภาษาอีสานน่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูคนภาคกลาง
อืม
คนปากกลาง กูคนไม่กินเผ็ด
รู้เรื่อง หมก หมกลูกออสที่
มันมีวิธีใบ้อยู่แต่มันไม่รู้
ใช่ กูรู้
กูก็รู้พวก
เออสลับสลับ
โอ้โหที่มาร้อง ผัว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  กูลิง
แมวเหรอวะ
อืม
โอ้ซูเปอร์แมนว่ะ
ผัวผัวผัว
ตระกูลลิงตระกูลลิง
ข้าง ข้าง
โอ้โหมึงนี่
อืม
ความรู้สัตว์เราเนี่ย
ที่
ดีนะเว้ย
ที่มาร้องผัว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 
ชะนี
เออทีนี้อันนี้อะไร
เฮ้ย เก่งนะเนี่ย
เนี่ย
ชะนีชะนียิ้ม
เนี่ยที่กูจับอยู่เนี่ย
น่ารักก็
ชะนีแก้ม
เออ เนี่ย อะไร สีอะไร
ชะนีแก้มขาว
เออเออ
โอ้ยแต่ละคำ
แต่ละคำนะ
อื
สรรหานะ
ม ผักผัก ผัก
ผัก
ผัก ผักขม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 เลยขมขม
ผักขม
A few moments later.
ผักเหี้ยอะไรขมขม
อย่าคิดนานดิ
ผักเหี้ยอะไรขมขมวะ
เออ
อืม
มันหนาวนะ
เพชรบูรณ์อะเมืองอะไร
มันคนนครสวรรค์เนี่ย
เดี๋ยวเลยกูรู้งี้กูน่าจะไปก่อนเลย
อืมกูจะใบ้ว่าอะไรเอางี้ดีกว่า
กะหลำ
เฮ้ย
เวลาเราปวดท้องปวดท้องมากๆ เราไปห้องน้ำเราไปทำอะไร
ขี้
เออ
แกงขี้เหล็ก
มีคำว่าขี้
อ่ะ
ขี้จิ๊บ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 
มาลาคิโนะ
เออ
ครบยัง
ตัวไหนวะ
ยังเลยคำดิ
ยังเลยครับ โอ้โห
รู้จักดีเจภูมิไหม
ดีเจภูมิ
รถที่ดีเจภูมิขับ
ชิบหายปอร์เช่
สปอร์ตหรูๆ เป็นญาติกับฟอร์รารี่
บอกแล้วกูทำไมกูช่วยไม่ได้วะ
ที่เป็นควายที่เป็นควายไอ้ที่เป็นกระทิงอะ
อีซูซุ
ที่เป็นกระทิง
แล้วก่อนรู้รู้
รถไถ รถไถ
ควายทอง
เออควายทองอะควายทองอะมันมีชื่อรุ่นว่าอะไร
กระทิงแดง
กูบอกยี่ห้อรถ ยี่ห้อรถยี่ห้อรถ
คูโบต้า
โอ้ยกูยาก
ควายท้อง
กระกระทิงกระทิง
กระทิง
ฟอมีฟอรี่แล้วอะไร
ปอร์เช่
อืมปอร์เช่แล้วอะไรอีก
อืมปอร์เช่
ในการ์ตูนเรื่องรีรีบอร์นอะที่มันมีเขาอะ
ใครวะ
เอออะอะไร
เพื่อนกูยังขับเว็บอยู่เลย
กูไม่รู้
แลมโบ้เลย
เพื่อนเพื่อนกูขับแค่เว็บมึงใบคำซะ
แลม
อะไรวะ
แลมโบ้
ไอ้เหี้ยบ้านขับรถไถนี่หว่าไอ้เหี้ย
แลมโบ้
สีเขียว
แลมโบกีน
เออ
แลมโบกินี่
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ควายทองใครแม่งจะไปรู้วะ
เอา
เอ้ยหมดแล้ว
เอารู้ไหม
แล้ว
มึงเคยดูรายการทีวีไหมเนี่ย ฉันนั่งบังเข้ามาเลย
กลุ่มที่สองนะคะทำเวลาไป 5 นาที 11 วินาที
ชนะ
อ้าวชนะดิ
สรุปใครชนะ
เฮ้ยมึงแค่นั้นได้ไงมึงเพาะ
อ้าว สรุปเราชนะดิ
เวลาเพาะกูมันมันเสียไม่ได้อะไม่ได้หรอกบ้าบอ
กลุ่มพี่ไอซ์นะคะ ชนะไป
ว้า
ผมบ้าคนบอยผมจำผมไปจำลังไข่มดแดง
ก็จบไปแล้วนะครับกับเกมใบ้คำหรือใบ้แดก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไป กลับ
ไอ้มันทำได้ไหมฮะเพียงเดียวผ่านอะ
ไอ้สัตว์แลมโบกินี่
ยำ